สวัสดีครับวันนี้ผม พุกกี้ design และ iDeaDESIGN นะครับ จะมาสอนวิธีการ เขียนโปรแกรม Hello World ที่ ใช้ Eclipse นะครับ รันเพื่อแสดงผลมาเป็น Android นะครับ ก็ ทุกแพลตฟอร์มทุก ภาษานะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วย Hello World ถูกไหมครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Java Hello World Android นะครับ ในโปรแกรม Eclipse ใครไม่รู้วิธี ติดตั้งและลงปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ 1 ถ้าหากยังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะลงคลิป ถัดไปให้ที่เป็นแบบ เฉพาะลงปลั๊กอิน โอเค เดี๋ยว จะมาลบทิ้ง ของเก่า ครับ ลบออกก่อนนะ เริ่มจาก เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ไปที่ไฟล์แล้วก็ New เลือก Android Application Project หรือว่าจะเลือกที่ Project แล้วมาเลือก Android Application Project หากเราคลิกซ้ำๆมันก็จะขึ้นทางหน้าไฟล์ให้เรา กด Next ครับ เดี๋ยวขอดู ก่อนว่า Java ลบ Java ไปหรือเปล่า Document Android ครับ เดี๋ยวเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ File New Project Android Android Application Project Next ตั้งชื่อนะครับ Hello นี่คือชื่อแอปพลิเคชันของเรา นี่คือชื่อ Project Name ของเรา นี่คือแพ็กเกจของเรา แพ็กเกจนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นกำหนดว่า ตัวเวอร์ชันที่สามารถเปิดได้สูงสุดต่ำสุดอะไรประมาณนี้ นี่ก็ทีม ก็กด next ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นไอคอน อันนี้จะเป็นไอคอน deep ให้นะก็คือไอคอนหลังให้ นี่จะเป็นไอคอนหลักให้เรา กรณีที่เรายังไม่ได้ทำไอคอน หรือ ยังไม่ได้ทำไอคอนอะไรเลยนะ ถ้าเรามีไอคอนก็ลองดูเช่น ไอคอน ดูไอคอน ไอคอน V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  เช่นเราจะ ไอคอน เอาไว้ไอคอนหลักหรือว่าใช้นี้ก็ได้ พวกรูปภาพที่มีให้ใน โปรแกรม ก็เดี๋ยวจะเลือกสักรูปนะครับ มาใช้งาน เอารูป อะไรดีล่ะ เอารูปนี้ดีกว่าโอเค อันนี้ก็เลือกสีได้ครับ แล้วก็เอาเลือก create activity หลักนะครับ activity คืออะไรก็คือหน้าจอหนึ่งหน้าจอเนี่ยครับ ที่แสดงผลหลังจากเราคลิกแอป เข้าแอปไป ใน ชื่อ main ก็ activity name ก็ แล้วแต่เราตั้งครับอันนี้จะเป็น activity main ก็คือ main หลัก activity หลัก layout ก็ activity main layout นี่คือพวก UI ต่างๆ กด finish ครับ หลังจากนั้นก็ ตัวโปรแกรม Eclipse ก็จะสร้าง source code แล้วก็ layout ให้เรา รอสักพัก นะครับ หลังจากสร้างแล้วนะครับ ของใครที่ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ นี่คือหน้าจอยินดีต้อนรับของโปรแกรม Eclipse IDE for Java Developer เราก็กดพับหรือปิดได้เหมือนกัน แต่ตัวงานของเราที่เราสร้างตะกี้มันอยู่ ซ้ายมือเนี่ยอยู่แบบเนี้ย เนี่ยเรามากดปุ่มนี้ครับ เนี่ยไฟล์งานของเราก็จะมา hello world ตอนนี้ เรายัง ไม่สามารถ compile ได้ ตอนนี้เรา มี มี layout ของเราอยู่แล้วเนี่ยเราจะมากด run configuration Android application แล้วก็เราก็จะมาตั้งชื่อ ตัว launcher ที่เราจะใช้ run เราต้องมา run อ๋อ โอเค เราจะต้องมา setting ADB ตัวนี้ด้วยเพื่อจะแสดงผลมาที่ Manager สมมุติผมเลือกตัวนี้ ผมกด Start ของใครยังไม่สร้างก็ไป Create ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ก็เลือก รุ่น เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง มา Create ครับ เลือกอ้างว่า View ผมจะเลือก ตัวไหนดี Nexus ก็ได้ เลือก Nexus โอเค หลังจากนั้นก็กดโอเคครับ ตอนนี้เราสร้างไว้แล้วในหน้า Manager แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปใช้งาน การที่เราจะเอาไปใช้งานเราต้องกด ติ๊ก แล้วก็ Start แล้วก็ลองรันดู test หลังจากเรารันแล้วตัวเนี้ย ที่เรา test มันจะลงไปอยู่ข้างล่างในเนี้ย คือถ้าอยู่ข้างล่างนี้เราสามารถติ๊ก แล้วก็เลือกใช้งานได้ รอมันรัน รอมันรัน
อย่าทำให้เยอะสิ
มาแล้วครับ เนี่ยมันก็จะเหมือนโทรศัพท์หมดเลย ก็ย่อลงมา ให้เราได้ใช้งาน เพื่อเทสนะครับ แบตหมด แบตไม่มีฮะ ก็มีเสียงกดโทรศัพท์ได้ ใช่ไหม ใช้ 3G ด้วย โอเค เดี๋ยวผมกดปิด นะครับ ปิดตัวนี้ ยังไม่ได้ลงมาเดี๋ยวให้มันลงมา ให้เราได้เลือกได้ Nexus 1 ตัวนี้แล้วกันนะครับลองดูดิ เดี๋ยว จะมาเทส ตัวที่เราสร้างให้มันลงไปใช้งานก่อน ครับเดี๋ยว มาดูขั้นตอนการสร้างตัว run configuration นะครับ ก็มาเลือกโปรเจกต์ของเราก่อนเนี่ยชื่อว่า hello world เลือก ตัว launcher นี้ก็เราใช้ ตัวหลัก activity หลักไปแล้วถูกไหม ถ้าเราจะเอา activity ไหนเราก็เลือกว่าเราจะ compile activity ไหน นะครับ เดี๋ยวมาดู ADB ว่าทำไมไม่ขึ้นสักที มาดู เดี๋ยว stop วิดีโอก่อนนะครับ มาดูนะครับหลังเราเซต configuration แล้วนะครับ เราก็เลือก target view ตัวไหนนะครับสมมุติผมใช้ตัวที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ ก็เลือก target view แล้วก็ app ตัวนี้นะครับในการสร้างนะครับหลังจากเรา กดที่โปรเจกต์แล้วเราต้องกดโอเคแล้วก็กด apply แล้วก็ run 1ครั้ง หลังจากนั้นเราก็มาเลือก configuration อีกครั้งหนึ่ง แล้วไปที่ target แล้วก็เลือก view ตัวที่เราต้องการมันถึงจะขึ้นครับไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น ครั้งแรกที่เราตั้งชื่อ run as แล้วแล้วก็เลือกโปรเจกต์แล้ว เราก็กด apply แล้วก็ run เดี๋ยวมาลอง run กัน เห็นไหม run as ก็จะขึ้น
All right.
มาแล้วครับ เปิด มาดูหน้าแอป เห็นไหมแอปของเรามีแล้ว แอปของเราชื่อแอปของเราเดี๋ยวกลับไป ชื่อแอปของเราชื่อว่า Hello World เห็นไหมครับ เนี่ยรูปนี้ คลิกเข้าไป นี่คือเขาเรียกว่า activity โอเค เรียบร้อยครับ กับ Hello World ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมาพบกับเรื่องสร้าง activity นะครับ ส่งค่าพารามิเตอร์ไปยังอีก activity เอาเป็นว่าคลิปหน้าเป็นเรื่อง activity นะครับ โอเคครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ